ก็ความรู้สึกไม่ได้แตกต่างอะไรมาก ถึงจะไม่ใส่ชุดนักชุดนักเรียนหรือว่าใส่ชุดนักเรียนก็ก็ยังไม่รู้สึกแตกต่างอะไรมาก เพราะสุดท้ายเราก็เรียนเหมือนเดิมอยู่ดี มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยด้วยซ้ำใส่อะไรก็ได้ที่สบายไปโรงเรียนก็พอแล้ว
อืม
ไม่ได้ห่วงอะไรมากหรอก ส่วนถ้าเกิดใส่ชุดอ่าแบบลูกเสือหรือนักเรียนที่อาจจะอึดอัดหน่อยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีหน่อย แต่พอเปลี่ยนโรงเรียนและใส่ชุดธรรมดาไปก็แค่รู้สึกว่าใส่เสื้อสบายขึ้นแค่นั้น
อืม
กฎกฎนั้นที่โรงเรียนได้ประกาศมานักเรียนนั้นได้ยอมรับหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดนักเรียนไม่ได้ยอมรับตั้งแต่แรกอย่างนี้ก็ถือว่ากฎนี้ยังไม่สามารถได้ผลได้ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะว่ากฎนี้ก็ยังเห็นว่ามีข้อเสียและมีคนค้านอยู่ ซึ่งตามหลักแล้วกฎคือการอยู่ร่วมกัน ซึ่งเมื่อเด็กไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับสิ่งนี้ได้ แล้วก็ถือว่าอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ สมดุลอยู่ตรงที่ว่าต่างทุกฝ่ายต่างยอมรับกันได้ และก็ไม่ไม่ได้มีอะไรต่อกัน ก็คือถ้าเราสร้างกฎขึ้นมากฎคือการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขโดยที่ไม่มีความขัดแย้ง งั้นแสดงว่ากฎนั้นจะต้องถูกออกแบบมาดีเพื่อรับรองคนทุกประเภทที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยไม่มีผลกระทบหรือทำให้อีกฝ่ายลำบาก แม้ว่าจะเป็นทั้งผู้ใหญ่หรือว่าทั้งเด็กก็ตาม
อืม
กฎที่ดีคือกฎที่ทุกฝ่ายนั้นอยู่ร่วมกัน โดยที่ทุกคนนั้นเข้าใจและยอมรับได้ทั้งหมดซึ่งกันและกัน เป็นกฎที่ไม่ว่าเราออกอะไรไปต่างทุกฝ่ายนั้นเห็นชอบหรือเข้าใจ หรือถ้าเกิดมีปัญหา หรือว่าไม่เข้าใจก็สามารถอธิบายพอให้เข้าใจได้ และอาจจะมีความขัดแย้งของความคิดที่รู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอก็สามารถช่วยกันทำให้ดีขึ้นได้ เพราะทุกคนนั้นต่างยอมรับซึ่งกันและกัน โดยที่อำนาจไม่ได้อยู่ในฝ่ายใดของฝ่ายหนึ่ง
อืม
ส่วนอันที่เราเห็นได้ว่ากฎที่ล้มเหลวนั้นเห็นได้ตามทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทั้งกฎหมายบางส่วน หรือว่ากฎการอยู่ร่วมกันของหลายสิ่งหลายอย่าง แทบจะทั่วโลกเป็นหมดเลย ที่ไม่เคยมีใครทำสำเร็จได้ นั่นเป็นเพราะว่าอำนาจอยู่จุดศูนย์รวม ซึ่งมันถ้าอยู่อย่างกระจายก็อาจจะคุมได้ยากและจะมีปัญหาต่อกันเยอะ ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่ากฎที่ ที่ไม่มีข้อบกพร่องนั้นเป็นไปได้ยากที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นไปไม่ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดทำใช้กฎนี้อย่างไม่ระมัดระวังก็จะเห็นได้ว่ามีปัญหาทั่วโลก เช่นมีผู้อำนาจที่มี มีอำนาจสูงสุดโดยที่สามารถควบคุมใครก็ได้โดยที่หรือว่าส่วนมาก แต่ส่วนน้อยกลับไม่สามารถอยู่ได้ก็จะมีอยู่หลายอย่างเยอะมากมายครับ
อืม นี้
เรามีทางออกคือทุกคนนั้นต้องตกลงและเคารพซึ่งกันและกันได้ และทุกต่างฝ่ายต่างยอมรับกฎนี้ได้อย่าง เต็มใจโดยที่ไม่ได้ถูกขู่หรือว่าบังคับอะไรก็ตาม มาจากใจของตัวเองนั้นจริงๆ
ครับ
เราจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เมื่อต่อเราเข้าใจอีกฝ่าย และถึงเราอาจจะไม่เข้าใจแต่เราก็อยู่ด้วยกันได้ ถ้าเรา ไม่มีอคติหรือว่ามอง มองเขาโดยไม่เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน แต่กลับมองเป็นมิตรมากกว่า เราควรอยู่ด้วยกัน เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดมา ถึงแม้เราอาจจะไม่ชอบเขา แต่สุดท้ายนั้น เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำลายเขาเหมือนกัน ขอฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ